วิธีการเล่นกับ monster ที่มีเลเวลเยอะกว่าทำยังไงนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนของการปั่น Nightmare นะครับ คือมาเก็บด่านต่างๆเนาะหลังจากที่เล่นมาแล้วสักระดับหนึ่ง เราจะมาคุยวิธีว่าเล่นยังไงให้มันชนะนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยไม่แนะนำให้กด auto เนาะอันนี้คืออย่างแรกอย่าเพิ่งกดนะครับ แล้วก็ลงเลย จริง ๆ ตอนนี้ยังไม่เหมาะลงนะ จริง ๆ แล้วผมต้องไปฟาร์มอาวุธก่อน แต่ว่าจะลงเลยก็ได้เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่าตัวละครมันจะบอกอยู่ว่าเป็นโล่ เป็นเวทเอ้ยเป็น support อุ้ยเอาเวทกดผิด <laughs> เออช่างมันตีแล้วช่างมันเนี่ยครับคือมันจะบอกอยู่แล้วใช่ป่ะเนี่ยแล้วมันจะมีเกตกูดก็คือแพ้ธาตุแพ้สีอะไรก็ว่าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องโจมตีก่อนเป็นหลักก็คือในส่วนของเป็นเวทครับไอ้พวกสายโล่เนี่ยตีทีหลังเพราะว่า damage มันไม่แรงมาก อันนี้ชัดเจนนะเคลียร์ภาพเห็นกันนะ หลังจากนั้นนะครับก็อยู่ในโหมดแอสตาผมฆ่าเวทก่อนเลย เพราะเวทเนี่ยมันตีแรงกว่าโล่อยู่แล้วนั่นเอง หลังจากนั้นก็อ่ะ ulti ไปเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวตีธรรมดาเลยก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะแต่โล่แม่งก็แรงเหมือนกันนะ เออคุยก่อนนะ ตีผมไม่มีฮิวนะครับ ยังไม่ทำเรียกง่ายๆว่ายังไม่ทำจริงๆก็อยากทำแหละ แต่มันเปิดไม่ได้ไงประเด็น อันนี้เกตฆ่าเลยนะครับโหแอสตาแม่งแรงจริงปุ๊บเรียบร้อย จบไปนะครับ อันดับต่อมา อันนี้ก็เช่นเดิมอย่างที่ผมบอกนะ โอเค ซ้ายเวทขวาเวทนะครับงั้นฆ่าเวทก่อน ส่วนโล่ทีหลังอันนี้1 2 3อ่ะเอาเป็นตัวนี้ก่อน เพราะเผื่อดับมันได้ก่อนปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะต้องดู turn ของมันอ่ะ เพราะว่ามันบอกเลขอยู่เห็นไหมตรงข้างขวาเนี่ยเห็นป่ะมันบอกเลขอยู่ครับ ตัวเลข1เลข2เลข3หมายความว่าถ้าฆ่าตัว3ก่อนได้ก็จะอะไรนะ มันเรียกว่ายังไงวะ คือฆ่าก่อนที่จะถึง turn มันอะหมายความว่าเราก็จะไม่โดน damage ไปด้วย อันนี้เวทหมู่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ตายนะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเล่นเวทหูยตีแรงจังวะอันนี้หน่อยแล้วกัน เพราะยังไงตีก็ไม่ตายนะปุ๊บ หลังจากนั้นตีปึ้ง ถึงตาแอสตาฆ่าเวทก่อนนะครับ โล่จัดทีหลังนะ โอเค ยูโนะน่าจะฆ่า โอ้โหโอเค มัน skill ถ้ามัน skill เล่นโล่เลยครับ เอ้า ติดแช่อีก แอสตาน่าจะฆ่าเลย พอดีว่าตัวนี้มันติดในส่วนของอันนี้อยู่ ติดเวทอยู่นะครับ ปึ้ง เรียบร้อย จบไป ต่อไปตาที่3โอ้โห เวทหมดเลยว่ะ เวทหมดเลยเหรอ น่าจะโดนก่อนแน่ๆ มีสิทธิ์ตายด้วยซ้ำ เอาเลข2นะครับ พอเลข2เนี่ยมันอยู่ท้ายสุด เห็นป่ะ อย่างมากเราจะโดนเบอร์1กับเบอร์3ตี อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ โอเค เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยพอถึงเบอร์3มันจะตีเราไม่ได้ครับพอแอสตาฆ่าเลย เห็นปะเนี่ยเวลาเล่นก็สังเกตประมาณนี้ครับประมาณนี้เลย น่าจะตายนะ ตายแหละ ชิบหายไม่ตาย <laughs> damage ไม่พอโดนเลยกู โอเคต่อไปเดี๋ยว โอ้ Nightmare แม่งยากจริง อ่าฮะต่อไปจะโดนตัว1ตีงั้นเล่นตัว1ก่อนนะครับเพราะเบอร์3เพิ่งตีไปนะครับ เป็นประมาณนี้ ปึ้งแล้วก็อีก2ตัวน่าจะจบนะครับ น่าจะจบเลย ลุงหนวดช่วยหน่อยลด turn มันหน่อย โอเคเรียบร้อยอยู่ครบครับทุกชีวิตปึ้งเรียบร้อยจบไปสำหรับ Nightmare นะครับอันนี้น่าจะเห็นภาพนะว่าเวลาเล่นก็เล่นอยู่เฉลี่ยประมาณนี้แหละฮะหลักๆคือ เล่นตัวเวทก่อนเอ้ยจริงๆอ่ะต้องเล่นสาย damage ก่อนพอสาย damage ตายใช่ไหมก็ไปเล่นเวทพอเวทตายก็เล่นโล่เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้คล้ายๆกันนะครับอันนี้ Nightmare นี้ผมยังไม่เล่นนะเพราะว่าเล่นอันเมื่อกี้เป็นแบบอย่าง ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอา อีกแบบให้ดูดีกว่าน่าจะเห็นภาพชัดกว่านะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองด่านนี้ให้ดูนะครับก็ตรงนี้เวลเยอะกว่าผมประมาณ30เวลนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็ จะยากกว่าด่านเมื่อกี้นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะส่วนใหญ่ผมแอตตาเวล100แค่ตัวเดียวนะที่เหลือแค่90 8 80 85อะไรเงี้ย มาเราเห็นแล้วอย่างด่านนี้ก็เป็นในส่วนของโอเคงั้นหมู่ก่อนเลย ตีหมู่ไปเลยนะครับ ยูโนะ ต่อเดี๋ยว เบอร์2ใช่ป่ะ โดนเบอร์1เบอร์2สีแดงเราสีเขียวโอเคเล่นเบอร์2เลยครับ ปึ้งอันนี้ ulti นะ ฮะ น่าจะตายป่ะวะ น่าจะตายนะ ปุ๊บก่อนแล้วเดี๋ยวให้ โอเคตายเรียบร้อยครับจากนั้นก็ ตัวนี้ดับ น่าจะถึงนะ damage โอเคครับถึงโดนตัวเดียวโอเคครับสวยๆไปสวยๆ wave แรกสวยๆไป จบแล้ว wave แรก มา wave ที่2เนี่ยครับหลักๆคือต้องสังเกตข้างขวาเนาะอ่ะทีนี้เราเห็นแล้วไอ้ข้างซ้ายเนี่ยคือโล่ดังนั้นตัวที่เราจะต้องโจมตีก่อนก็คือในส่วนของดาบนั่นเองนะครับงั้นก็ เบอร์2ก่อนค่อยเบอร์3งั้นเอาเบอร์2ก่อนก็ได้ครับ แอสตาน่าจะฆ่าได้เลยนะครับ ขุยชอบแอสตาว่ะจริงๆตี้ผมขาดยามินะถ้ามียามินี่จะดีกว่านี้เยอะ ปึ้ง ไม่น่าตายอ่ะยังไงก็ไม่ตายครับ เดี๋ยว skill เล่นๆไปก่อนนะเล่นๆไปก่อน ลุ้นละตีตัวไหนโอ้ย เอาโอเคมันเอาเพื่อนมาเพิ่มเดี๋ยวค่า เบอร์5จะตีก่อนเหรอ แต่ต้องฆ่าเบอร์3นะเพราะว่าเบอร์3มันเป็น damage ครับไม่ได้ ปล่อยให้ damage เล่นไม่ได้นะ ตีเดี่ยวก็ได้ครับ เบอร์1แอตตาเพราะเบอร์5ยังไงก็ปิดไม่ได้โอเคเดี๋ยวให้แอตตาปิด damage นะครับ โอเคแอตตาปิด โอ้โหปิดไม่ได้ด้วย อ้าวตะลุงหนวดอีกทีโอเคจบครับ damage โอ้โห อ้าวแย่ง turn ปั๊บอีกทีโอเคครับ โหแม่งถึกจริง ยอมเลยอะถึกมากถึกมาก จะไหวไหมเนี่ย โอเคโอเคฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้วจบ turn 2จบสวยๆครับเลือดยังมี <laughs> เลือดยังมีอยู่ ไปแล้วก็เราได้ในส่วนของ skill กลับมาด้วย turn สุดท้ายเป็นตัวโอ้ดาบหมดเลยอะ ตาย เบอร์1ก่อนแล้วเบอร์3skill ลดไปก่อน ลดไปก่อนโอเคติดลดด้วยนะครับแล้วก็แอสตา เหรอ แล้วเดี๋ยวให้ยูโนะกับตัวนู้น โอเคจัดเบอร์2ไหมครับ ปรับตายฮะหุยแอสตาแม่งแรง อ้าวเบิ้ลจ้า เบอร์3เพราะว่าเดี๋ยวให้ยูโนะช่วยหุยดับเลย ของจริงอ่ะงั้น ulti ไปเลยคู่เพราะว่าแอสตามันตีแรงนะครับ อ่ะ ulti ไป จบนั่นเองนะฮะอันนี้หวังว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนกว่าด่านแรกนะครับอันนี้คือห่างกัน30เวล นั่นเองนะครับแต่เอากันแบบจริงๆเนี่ยการเล่นมันมีอยู่2แบบนะอย่างแรกก็คือ อะไรนะมีฮิลมาเพิ่มแต่ damage มันจะน้อยอย่างอันนี้คือทีม damage ล้วนเลยเพราะว่า ยังไม่ได้ปั้นมิโมซ่าหรือว่าตัวฮิลนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ชัดเจนนะผ่านเห็นไหมเนี่ยเยอะกว่า30เวลนะครับส่วนการเล่นก็ประมาณนี้เล่นๆให้ผ่านไปก่อนพอหลังจากผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำสูตรปั๊มหัวใจอีกทีหนึ่ง นะครับแต่สูตรปั๊มหัวใจทำในด่าน Nightmare ดีกว่าเพราะว่าคะแนนมันจะได้สูงกว่านั่นเองนะก็อันนี้น่าจะเป็นการเล่นแบบคร่าวๆแบบกับมอนนะแล้วเดี๋ยวแบบ PVP จะเล่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะ